โอเคครับ เจอกันอีกแล้วนะติวเข้มเคมีนะครับ ความเข้มข้นของสารละลายนะครับ ลูกเปิดมาหน้า 24 ก่อนเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ไปแก้ข้างล่างหน่อยเร็วหน้า 24 นะครับ หน้า 24 เนี่ยครูแป๊กไปเขียนว่าจบคลิป 8 นะครับ จริงๆต้องจบคลิป 9 นะ ไปแก้หน่อยนะครับ โอเคนะ ต่อมาครับมาดูหน้า 25 ทีนี้วันนี้ครูแป๊กจะเฉลยทั้งหมด 5 ข้อนะครับในตั้งแต่หน้า 25 กับหน้า 26 นะครับ ทีนี้ใครที่ ทำแล้วที่แมทเนี่ยนะครับในหน้า 25 26 นี่มีบางคนไปทำที่แมทก็ไม่ต้องดูคลิปนี้ข้ามไปได้เลยนะครับ เอาละมาดูครับข้อที่ 7 นะครับ อากาศมีออกซิเจนอยู่ร้อยละ 21 โดยปริมาตร ต่อปริมาตรครับดูคำนี้ก่อน ดูคำนี้ก่อนคืออะไรครับ นะครับคำนี้หมายความว่าอากาศเนี่ย จะเป็น สารทั้งหมด เพราะอากาศเนี่ยจะเป็นสารละลายนะครับ โอเคไหมครับ ส่วนออกซิเจนเนี่ยเป็นตัวถูกละลาย โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ที่เขาบอกว่า อากาศมีออกซิเจนอยู่ละ121ต่อปริมาตรเนี่ยหมายความว่า มีออกซิเจน ต่ออากาศเนี่ย เท่ากับ21ใน100นี่คือความหมายก่อน นะครับโดยปริมาตรคืออะไรพี่แป๊กก็คือ cm กำลัง3กับ cm กำลัง3คือหน่วยเป็นทับ v ทั้งคู่หน่วยเป็น v v ทับ v โอเคไหมอันนี้ความหมาย เขาบอกว่าถ้าต้องการแยกออกซิเจนจำนวน 63,000 ออกมา เขาถามว่าถ้าต้องการ ออกซิเจนเนี่ยเท่ากับ 63,000 ลิตร นะครับ จะต้องใช้อากาศเนี่ย กี่ลิตรครับ จะต้องใช้อากาศกี่ลิตร ลูกก็เอาไปแทนค่าสิครับ ก็คือถ้าออกซิเจน 6,300 63,000 ครับพูดผิด นะครับ ส่วนอากาศเนี่ย นะครับ อัตราส่วนยังคงต้องเป็น21ต่ออะไร21ต่อ100เช่นกัน อันนี้คือลิตร นะครับแล้วถ้าข้างบนลิตรเนี่ยข้างล่างจะออกมาเป็นลิตรเหมือนกันเพราะมันต้องปริมาตรทั้งคู่นะครับ โอเคไหม ที่เหลือก็แก้สมการครับ แก้สมการ นะครับ ก็คือคูณไขว้ก่อนก็ได้เอานี้ไปคูณนี้ก่อน เอา100ไปคูณ 63,000 ก่อน เอาอากาศไปคูณ 21แล้วถ้าลูกจะหาอากาศเอา21ไปหารครับ เอา21ไปหาร นะครับลูกก็ตัดเลขครับ21 1 21 21 3นะครับ ยังมี0อีก ใช่ไหมก็ตอบครับ ตอบต้องใช้อากาศเท่าไหร่0อีก3อีก2ตัวนะครับเป็น0เท่าไหร่1เดี๋ยวนะคิด คูณ100ใช่ไหม0เกินไหมวะเนี่ย1 2 3เอาไปเขียน603,000ครับพี่น้อง งานเข้าสิครับ มัน63,000ครับ คุณพี่ไปเขียน603,000ครับ ตรงนี้แก้เป็น63,000นะครับ ก็จะได้3เท่าไหร่300,000ใช่ไหม300,000 ลิตร แปลว่าในอากาศ 300,000 ลิตรจะมีออกซิเจนอยู่ 63,000นะครับเรียกว่า21ใน100โอเคไหมครับตรงนี้แก้นิดนึงนะแก้นิดนึงนะครับ ต่อไปครับตรงนี้เขียน 63,000แล้วตัดเลขได้ 3,000 นะครับ ต่อมาครับ น้ำส้มสายชูเป็นสารละลายครับ ขีดเส้นใต้น้ำส้มสายชูเป็นสารละลาย แปลว่าน้ำส้มสายชูเนี่ยคือสารทั้งหมดครับ ไอตัวน้ำส้มสายชูเนี่ยสารทั้งหมด นะครับ กรดน้ำส้มกับน้ำผสมอยู่ กรดน้ำส้มเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของน้ำส้มสายชูเพราะฉะนั้นกรดน้ำส้มเนี่ยคือตัวถูกละลาย คือตัวถูกละลาย โจทย์บอกว่าน้ำส้มสายชูเนี่ยเข้มข้น5% โดยปริมาตรต่อปริมาตรตรงนี้หมายความว่าไงครับเอามาตีความสินะครับหมายความว่า ในกรดน้ำส้ม นะครับเขียนว่ามีกรดน้ำส้ม เพราะก็คือตัวถูกไงมีกรดน้ำส้ม หารด้วยสารทั้งหมด ก็คือน้ำส้มสายชู นะครับ เท่ากับ5ใน100ครับ5ใน100แบบ V ทับ V ก็คือโดยปริมาตร โอเคไหมครับ เขาบอกว่าถ้าต้องการน้ำส้มสายชูจำนวน20ลิตรครับ ไอ้20ลิตรนี่คืออะไรลูกจะต้องใช้กรดน้ำส้มเท่าไหร่อ๋อ แปลว่าถ้าต้องการน้ำส้มสายชู20ลิตรนั้นข้อนี้เขาบอกอะไรครับ น้ำส้มสายชูคือสารทั้งหมดไง บอกสารทั้งหมด20ลิตร บอกซะว่าถ้าสารทั้งหมด20ลิตรเนี่ย จะต้องใช้กรดน้ำส้มกี่ลิตรก็ถามครับถามว่าตัวถูกละลายเท่าไหร่ ก็คือกรดน้ำส้มครับ จะต้องใช้ตัวถูกละลายเท่าไหร่ กี่ลิตร นะครับก็เอามาใส่สัดส่วนเลยครับ สารทั้งหมด20คือบอกด้านล่างนะครับแล้วถามด้านบน ถามกรดน้ำส้ม นะครับสารทั้งหมด20ลิตร นะครับ อัตราส่วนต้องเป็นอะไร5ส่วน100แบบ V ทับ V ก็คือปริมาตรทั้งคู่ เอา20ไปคูณครับ ย้าย20ไปคูณก็จะได้กรดน้ำส้มเนี่ย20คูณ5ได้100หาร100ตอบ1ครับ ต้องใช้กรดน้ำส้มเนี่ย1ลิตร โอเคไหมครับไอ้นุ่นอย่าลืมแก้นะข้างบน นะครับ ต่อไปครับข้อที่9ข้อที่9ตรงนี้ผ่านนะครับ ถ้าต้องการเตรียมน้ำเชื่อมจำนวน3ลิตร น้ำเชื่อมเนี่ยน่าจะเป็นสารทั้งหมดถูกไหมครับเพราะน้ำเชื่อมเป็นสารละลาย น้ำเชื่อมเป็นสลลแปลว่าข้อนี้บอกสารทั้งหมดมาให้ บอกว่าสารทั้งหมดเนี่ย3ลิตร โดยการละลายกลูโคสในน้ำกลูโคสนี่เป็นตัวถูก นะครับต้องการความเข้มข้น40%โดยมวลต่อปริมาตรอ้าวระวังนะตรงนี้คือ W ทับ V นะครับ แปลว่าจะใช้เป็นลิตรเป็นลูกบาศก์อะไรไม่ได้นะครับต้องใช้เป็นกรัมกับเป็น ปริมาตรนะครับ อ่ะไปดูเลยแล้วกันเขียนสัดส่วนยังไงลูก จะต้องใช้กลูโคสกี่กิโลกรัม ถามตัวอะไรครับถามตัวถูก นี่ ถามตัวถูกละลาย เขียนยังไงครับสัดส่วน ก็เขียนว่าตัวถูกหารสารทั้งหมด ตัวถูกต้องเป็น W นะ เพราะเอา W ทับ V สารทั้งหมด ต้องเป็นปริมาตร ต้องอยู่ภายใต้คำว่าร้อยละ40ก็คือ40ในร้อย40ในร้อย นะครับตัวนี้ก็คือ W ตรงนี้ก็คือ V นะครับ โอเคไหม ทีนี้ลูกแทนค่าลงไปครับแทนค่าลงไป W ก็คือกรัมนะครับ ถ้าต้องการน้ำเชื่อม3ลิตรก็คือถ้าทั้งหมดตรงนี้3ลิตรครับ ตรงนี้3ลิตร3ลิตร นะครับครูแป๊กแก้เป็นลูกบาศก์เซนแล้วกันนะครับ ก็คือ 3,000 รบสม นะครับ ตรงนี้ก็จะ40กรัม ใน100รบสม โอเคไหม นะครับ ทีนี้ อันนี้ ตัวถูกละลายเท่าไหร่อันนี้เขาถามนะครับถาม ว่าตัวถูกเท่าไหร่ ลูกก็ 3,000 ขึ้นไปคูณครับ เอา 3,000 ขึ้นไปคูณ นะครับ ตรงนี้จะได้อะไร เอา 3,000 ขึ้นไปคูณจะได้ตัวถูก นะครับเท่ากับ 3,000 cm กำลัง3คูณ40กรัม หารด้วย100รบสม นะครับ ตรงนี้ลูกก็ตัดเลขครับ ตัดเลขนะครับ0 2ตัวตัดโชโช ได้ 1,200 กรัม นะครับแต่เขาถามว่ากี่กิโลครับก็ตอบ 1.2 กิโล นะครับ 1.2 กิโลกรัม โอเคนะครับ ผ่านนะ ต่อมอครับต่อมอ ดูหน้า26ครับ หน้า26คืออะไร เขาบอกว่า เหล็กกล้าไร้สนิมขีดเส้นใต้หน่อยลูกเหล็กกล้าเนี่ยเป็นสลลนะเป็นสารละลายที่ประกอบไปด้วยคาร์บอนโครเมียมอะไรพวกนี้ เป็นสารละลาย ส่วนโครเมียมเนี่ย เป็นตัวถูก นะครับ ข้อนี้ต้องการมวลต่อมวลก็คือต้องการหน่วยเป็นกรัมหรือเป็นกิโลกรัมเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาบอกว่าประกอบร้อยละ9แบบมวลต่อมวลครับ ก็คือ W ทับ W หน่วยก็จะเป็นหน่วยของมวลละนะครับ หมายความว่าไงลูก หมายความว่า ลูกจะมีโครเมียมขอเขียนตัวย่อว่า Cr นะครับ หารด้วยเหล็กกล้า ในอัตราส่วนเนี่ย9ใน100บางคนถามว่าครูแป๊กเราจะ9ใน100ในหน่วยอะไรเขาบอกว่าหน่วย W ครับ ก็คือ ถ้าลูกใช้ข้างบนกรัม ลูกก็ต้องใช้ข้างล่างกรัมอย่างเงี้ย9กรัมใน100กรัมก็ได้ หรือถ้าลูกใช้9กิโล ก็ต้องใน100กิโล โอเคไหมครับ ต้องใช้เหมือนกัน เพราะว่ามัน W เท่า W ก็คือฉันกับแกนหน่วยเป็นมวลซึ่งมวลจะมีกรัมกับกิโลกรัมก็แล้วแต่ นะครับทีนี้ถ้าลูกเลือกใช้9กรัมกับ100กรัมเนี่ยไอ้3ตันตรงนี้ลูกก็ต้องเปลี่ยนเป็นกรัม แต่ลูกเลือกใช้9กิโลส่วน100กิโลเนี่ยไอ้3ตันนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นกิโล โอเคไหมครับต้องเปลี่ยนให้สอดคล้องกัน เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยครูแป๊กไปดูคำถามเนี่ยเขาต้องการโครเมียมกี่กิโลครูแป๊กจะมาใช้อันนี้แทน ใช้อันนี้เพื่อให้สอดคล้องกับ คำถามที่เขาต้องการ คือต้องการโครเมียมเป็นกิโล โอเคไหม เพราะฉะนั้นสมการของครูแป๊กก็คือ โครเมียมที่ได้หน่วยเป็นกิโล นะครับ ส่วนด้วยเหล็กกล้า3ตัน3ตันก็ต้องเปลี่ยนเป็นกิโลเหมือนกันคือ 3,000 กิโล แบบนี้ อัตราส่วนต้อง9ใน100ครับ9กิโลใน100กิโล โดยมวลนะครับโดยมวลก็คือ W ทับ W นะครับตรงนี้ลูกก็เอาไปคูณครับ ลูกจะได้ว่าจะได้โครเมียมเท่ากับ CR นะครับ9ส่วน100คูณอะไรครับ คูณ 3,000 นะครับแล้วก็ตัดเลขครับตอบ 00 00 ครับ270 กิโลกรัมครับ ANS โอเคนะครับ ต่อมาข้อสุดท้ายของคลิปนี้นะครับคือข้อที่ 11 ถ้ามีโพแทสเซียมคลอไรด์45 กรัมไม่มีคำว่าสารละลายนะครับถ้าไม่มีคำว่าสารละลายนี่คือตัวถูก ไม่มีคำว่าสารละลายนี่คือตัวถูก จะสามารถเตรียมสารละลาย โพแทสเซียมคลอไรด์เข้มข้น 115% โดยมวลต่อปริมาตรได้กี่ลิตรครับ ได้กี่ลิตร ถามสารทั้งหมดครับ ถามสารทั้งหมด นะครับ เอาละ โดยอัตราส่วนจะต้องอยู่ภายใต้คำว่าเข้มข้น15%โดยมวลต่อปริมาตรนะครับ คืออะไรลูกดูนี่ โพแทสเซียมคลอไรด์เรียกตัวถูกแล้วกันนะ ตัวถูกหารทั้งหมดเนี่ย ตัวถูกหน่วยเป็น W ทั้งหมดหน่วยเป็นปริมาตรนะครับ อัตราส่วนต้องอยู่ภายใต้คำว่าอะไรลูก เข้มข้น15%ก็คือ15ใน100นะครับทีนี้ลูกจะใช้15ใน100เนี่ยลูกจะใช้15ใน100โดยมวลต่อปริมาตรเนี่ยแปลว่าข้างบนเนี่ยต้องใช้เป็นกรัม ข้างล่างเป็นรบสม ถ้าตรงนี้ลูกใช้กรัมกับรบสมฝั่งนี้ลูกต้องใช้กรัมกับรบสมเหมือนกัน แต่ถ้าลูกใช้กรัมกับลิตรก็ต้องกรัมกับลิตรเหมือนกันนึกออกใช่ไหม นะครับ คำถามเป็นลิตรครูแบ็กเลือกใช้กรัมกับลิตรแล้วกัน ก็คือ15กรัม ภายใน100ลิตรก็ได้ แต่ถ้าลูกเลือกใช้คู่นี้พอลูกฝั่งนี้ลูกต้องใช้หน่วยเดียวกันกับที่เรากำหนดตรงนี้นะ ต้องกำหนดเป็นมวลต่อปริมาตรนะครับทีนี้ ตัวถูกละลายเนี่ยมีอยู่45กรัม นะครับ อ๋อแต่อย่างนี้ดีกว่าครูแบ็กอยากให้ เดี๋ยวนะ45กรัมหารสารทั้งหมดที่เขาถามใช่ไหมทั้งหมดที่เขาถาม นะครับ ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้ครับเพราะว่า โทษนะพอลิตรนี้ต้องเปลี่ยนทีหลังนะเพราะเขาไม่ได้ให้มาเป็นลิตรเอาใหม่ลบตรงนี้ sorry แป๊บหนึ่งนะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพราะมันกรัมก็ต้องลูกบาศก์เซนนะครับถ้ามวลต่อปริมาตรเนี่ยมันกรัมต่อลูกบาศก์เซน ตัวนี้ก็15ส่วน100นะครับ เพราะว่าหน่วยมวลต่อปริมาตรเนี่ยมันเทียบจาก100ลูกบาศก์เซนมีกี่กรัมไม่ใช่100ลิตรมีกี่กรัมนะครับโทษที100ลูกบาศก์เซนมีกี่กรัมนี่คือคำว่ามวลต่อปริมาตร นะครับ ตรงนี้ลูกเอา แก้สมการยังไงครับ แก้สมการยังไง ก็คูณไขว้คูณไขว้คูณไขว้100ไปคูณ45ก่อน100คูณ15เท่ากับ15คูณทั้งหมด นะครับถ้ามวลต่อปริมาตรเนี่ยมันจะกรัมกับลูกบาศก์เซน นะครับเพราะว่าคำว่ามวลต่อปริมาตรเนี่ยมันเทียบจากปริมาตร100ลูกบาศก์เซนมีกี่กรัม นะครับ โอเคนะ ต่อมาครับ จะหาทั้งหมด ก็เอา15ไปหารครับ ต้องกรัมต่อลูกกรัมต่อ100ลูกบาศก์เซนนะครับมวลต่อปริมาตรจำไว้หน่อย เอาไปหารนะครับได้300ครับรบสม300รบสมนะครับหรือ 0.3 ลิตรครับหารพันอีกครั้งหนึ่งถ้าทำเป็นลิตรก็เอาหารพันครับ โอเคไหมนะครับโอเคเขียนหน่อยครับว่าจบคลิป10จบคลิป10สวัสดี